อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นป.5 โดยคุณครูผู้สอนคุณครู Suwaiyah saro นะคะ และในวันนี้ขอต้อนรับพวกเรานะคะเข้าสู่บทเรียนในหัวข้อเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละนั่นเองนะคะ คือจะเป็นเนื้อหาในบทที่ 5 เหมือนเดิมนะคะ โดยจะเป็นคาบที่ 8 แล้วนะคะสำหรับในวันนี้ และสำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ก็คือ โจทย์ปัญหาการลดราคาที่เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ โดยมีจุดประสงค์ของการเรียนรู้หลังจากที่เรียนไปแล้วนะคะนักเรียนสามารถที่จะวิเคราะห์และแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการลดราคาที่เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้นั่นเองนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ และโดยในชีวิตประจำวันของนักเรียนใช่ไหมคะนักเรียนเคยสังเกตเห็นไหมว่าบางครั้งในการซื้อขายสินค้าก็คือมักจะมีการบอกลดราคาที่เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นเวลาเราไปซื้อของตามร้านตามห้างสรรพสินค้าต่างๆช่วงเซลล์ใช่ไหมคะก็คือมักจะบอกลดราคานั้นก็คือเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นักเรียนพอจะทราบไหมเอ่ยว่าเป็นอย่างไรคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าการที่บอกลดราคาเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั้นมีความหมายว่าอย่างไรเอ่ย ก็คือจะเป็นการบอกส่วนลดก็คือจะเป็นการบอกส่วนลดเมื่อเทียบกับราคาที่ติดไว้100 บาทนั่นเองนะคะหมายความว่ายังไง หมายความว่ายกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติสินค้าที่เราต้องการซื้อนั้นบอกมาว่าก็คือลดราคาให้ 10% ของราคาที่ติดไว้ นั่นหมายความว่าถ้าติดราคาไว้100 บาท แสดงว่าลดราคาให้ 10 บาท หรือถ้าติดราคาไว้100 บาท แสดงว่าขายจริงกี่บาทคะแสดงว่าพ่อค้าหรือแม่ค้าขายราคาจริงให้กับเรากี่บาทก็คือ100ลบ10แสดงว่าราคาขายจริงก็คือ90บาทนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างต่อไปก็คืออย่างเช่นถ้าบอกลดราคามาให้ 20% ของราคาที่ติดไว้ เปอร์เซ็นต์หรือร้อยละก็คือเป็นการเทียบกับราคาที่เป็น100นั่นเองนะคะถ้าลดราคา 20% หมายความว่า ถ้าติดราคาไว้100บาท แสดงว่าลดราคาให้กับเรา20บาท หรือถ้าติดราคาไว้100บาทแสดงว่าขายจริง เท่ากับกี่บาทคะแสดงว่าพ่อค้าแม่ค้าขายให้ก็คือ หรือว่าเราต้องจ่ายเงินนั้นก็คือเท่ากับ80บาทนั่นเองนะคะ และต่อจากเมื่อกี้เลยนะคะก็คือการที่ลดราคาบอกมาให้อยู่ในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั้นก็คือเป็นการบอกส่วนลดเมื่อเทียบกับราคาที่ติดไว้100บาทนั่นเองนะคะมาดูตัวอย่างถัดไปเลยก็คือ ยกตัวอย่างเช่นถ้าบอกมาลดราคา 50% ของราคาที่ติดไว้ หมายความว่ายังไงก็คือแสดงว่าถ้าติดราคาไว้100บาท แสดงว่าลดราคาให้50บาท และถ้าติดราคาไว้100บาท แสดงว่าขายจริงกี่บาทคะ ขายจริงก็คือ100ลบ50แสดงว่าขายราคาจริงก็คือแค่50บาทนั่นเอง และต่อไป ถ้าบอกว่าลดถ้าพ่อค้าหรือแม่ค้าบอกว่าลดราคาสินค้าให้ 80% ของราคาที่ติดไว้ หมายความว่ายังไงก็คือ ถ้าติดราคาไว้100บาท แสดงว่าลดราคาให้80บาทนะคะหรือถ้าติดราคาไว้100บาทแสดงว่าขายจริงแค่100ลบ80แสดงว่าขายจริงคือแค่20บาทนั่นเองนะคะและต่อไปนะคะอันนี้ก็คือเป็นการบอกลดราคาที่เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์แสดงว่าเรารู้แล้วว่าถ้าบอกเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่แสดงว่าเป็นการบอกส่วนลด เมื่อเทียบกับราคาที่ติดไว้100บาทนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันต่อนะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้เราดูว่าการลดราคาสินค้าที่ติดไว้ การลดราคาที่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนั้นกับราคาที่ติดไว้ ปกติแล้วราคาสินค้าใช่100ไหมคะไม่ใช่ดังนั้นเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันเลยถ้าราคาที่ไม่ใช่ราคาจริงที่ไม่ใช่100แล้วเราจะหาเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละตัวนั้นคือได้เท่าไหร่มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันเลยนะคะ ค่ะและมาดูตัวอย่างที่ 1 กันนะคะ โดยจะมีภาพสินค้าทั้งหลายเลย บอกว่าเป็นการเซลล์นั่นเอง ซึ่งการเซลล์ก็คือเป็นการลดราคาให้ตั้งแต่ 20% ถึง 60% เลยใช่ไหมคะ ถือว่าลดให้เยอะมาก ทีนี้มาดูว่าจากโจทย์ต้องการทราบว่าอะไรคะ ร้านค้าลดราคารองเท้า 20% ของราคาที่ติดไว้ ร้านค้าลดราคารองเท้ากี่บาทจากโจทย์ ซึ่งก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ เราทราบมาว่าการบอก การลดราคานั้นที่มาเป็นรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเป็นการเทียบส่วนลดเมื่อเทียบกับราคา 100 บาทนั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นในที่นี้ บอกว่าลดราคามาให้ 20% ของราคาที่ติดไว้ ซึ่งราคาที่ติดไว้คือ 1,990 บาทนั่นเองดังนั้นร้านค้าลดราคารองเท้าให้กี่บาทตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 20% ในที่นี้จะลดให้กี่บาทซึ่งลดราคา 20% ของราคาที่ติดไว้หมายความว่า ถ้าติดราคารองเท้า 100 บาท หมายความว่าก็คือลดราคา 20 บาทนั่นเองนะคะ และขายราคาจริงแค่100ลบ20 เท่ากับ 80 บาท อันนี้ก็คือเป็นการเทียบกับราคา 100 และถ้าสมมติครูถามว่าถ้าราคาไม่ใช่ 100 ก็คือราคาเป็น 200ทีนี้เดี๋ยวครูขอเขียนตรงนี้นะคะ 100 นั้นลดให้ 20 บาท ก็คือ 20% ในที่นี้เป็นการเทียบกับ ราคา 100และถ้าราคารองเท้าไม่ใช่ 100 คือ 200 นั่นหมายความว่าเป็นยังไงคะ ก็คือ 20 บวก 20 นั่นเองดังนั้นเท่ากับแสดงว่าลดให้คือ 40 และถ้าราคา 300 ก็แสดงว่าร้านค้าลดให้ เท่ากับเท่าไหร่คะ 60 บาทนั่นเองแต่ทีนี้ราคาจริงของรองเท้าคือ 1,990 ใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องหามาว่าใน ราคาที่เราคิดก็คือถ้าเทียบใน 100 นั้นลดให้ 20 บาท แต่ราคาจริงคือ 1,990 ดังนั้นเรามาหาว่าใน 1,990 จะลดให้กี่บาท โดยวิธีการหาคำตอบคือ เราอาจจะใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้นะคะ ซึ่งคาบที่แล้วได้เรียนมาแล้วนะคะว่าการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ที่บอกมาเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั้นคิดอย่างไร ดังนั้นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์สิ่งที่โจทย์ต้องการหา เราต้องตั้งไว้ทางขวาเสมอส่วนโจทย์ข้อนี้ต้องการหาว่าลดราคารองเท้ากี่บาทนะคะเดี๋ยวขอลบส่วนนี้ก่อน ดังนั้น เรารู้มาว่าราคารองเท้าถ้า100บาทแสดงว่าลดให้20ดังนั้นเทียบบัญญัติไตรยางศ์ในบรรทัดที่2เทียบกับ1บาทแล้วก็ทำยังไงคะเอา20ไปหา1 100นั่นเองนะคะก็คือต้องการหาแค่1ดังนั้นให้เอา20ไปหารกับ100และต่อไปเทียบกับสิ่งที่โจทย์ต้องการคือถ้าติดราคารองเท้า 1,990 บาทแสดงว่า ลดราคาให้ก็คือเอา 1,990 ไปทำไงคะ ไปคูณกับเศษส่วนก็จะได้เป็น 1,990 คูณกับ 20 ส่วน 100ทีนี้หาคำตอบนะคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ ดังนั้นในการหาคำตอบเจอ0บนกับ0ล่างสามารถที่จะตัดก่อนได้เลยนะคะ และที่เหลือ ครูจะตัด10กับ2ตัด10กับอะไรคะ ที่ตัดลงตัวก็คือพบว่าตัด10กับ20นั่นเองตรงนี้นะคะ ก็คือใช้โดยใช้สูตรคูณแม่10ในการตัดพบว่า10 1 10 12 20นั่นเองนะคะตรงนี้10 1 10 12 20ต่อไปก็เอาอะไรคะ199มาคูณกับ2ซึ่งได้คำตอบเท่ากับ398เดี๋ยวขอลบส่วนนี้นะคะ ก็คือ10 1 10 12 20ทีนี้เอาตัวที่มาคูณกันคือ199คูณกับ2มาดูกันนะคะว่า199คูณกับ2จะได้เท่ากับ398หรือไม่นะคะ298ทด1 2 98บวก1เป็น9 2 1 2 2 98บวก1เป็น19นะคะทด1 2 1 2บวก1เป็น3ดังนั้นคำตอบคือ398 ดังนั้นแสดงว่าจากโจทย์ข้อ1นี้ก็คือร้านค้าจะลดราคารองเท้าให้ 398 บาทนั่นเองนะคะ และถ้าครูถามว่าผู้ซื้อเวลาเราไปซื้อเราจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่สามารถหาคำตอบได้อย่างไรคะ ก็คือเอาราคาที่ติดก็คือ 1,990 มาลบกับราคาที่ลดให้คือ 398 นั่นเองจึงจะเป็น ราคาที่ผู้ซื้อต้องจ่ายเงินใช่ไหมคะลบกันแล้ว0ลบ8ลบไม่ได้ยืมจาก9 9ให้ไปเหลือเป็น8ใช่ไหมคะ ดังนี้0จาก0กลายเป็น 10นั่นเองนะคะ ตรงนี้0กลายเป็น10 10ลบ8เหลือ2จาก ตรงนี้คือเท่าไหร่คะ8 8ลบ9ลบไม่ได้อีกยืมจาก9 9ให้ไปเหลือ8จาก8กลายเป็น18 18ลบ9เหลือ9ใช่ไหมคะเหลือ9ต่อไป8ลบ3เหลือ5 1ลบลงข้างล่างไม่มีนะคะ ดังนั้นเหลือ1เหมือนเดิม ดังนั้นคำตอบคือ 1,592 ตรงนี้ก็คือจะเป็นราคาที่ผู้ซื้อต้องจ่ายเงินนั่นเองนะคะ ถ้าเราอยากทราบเราสามารถเอาราคาที่ติดไว้มาลบกับราคาที่ลดก็จะทราบว่าผู้ซื้อต้องจ่ายเงินให้กี่บาทนะคะ แล้วมาดูตัวอย่างที่2กันนะคะ ซึ่งจากโจทย์มีอยู่ว่าร้านค้าลดราคากระเป๋า 30% ของราคาที่ติดไว้ ผู้ซื้อต้องจ่ายเงินกี่บาทมาดูนะคะว่าร้านค้าลดกระเป๋าให้ 30% ของราคาที่ติดไว้ ซึ่งราคาที่ติดไว้คือเท่าไหร่คะ 2,560 บาท แล้วผู้ซื้อต้องจ่ายเงินคิดเป็นกี่บาทเอ่ยมาดูกันนะคะว่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไร โดยนักเรียนทราบว่า ก่อนที่เราจะจ่ายเงินทุกครั้งที่ซื้อสินค้าใช่ไหมคะ ถ้ามีการลดราคาให้เมื่อไหร่ แสดงว่าเราต้องรู้ว่าร้านค้านั้นลดราคาให้กี่บาทใช่ไหมคะ แต่ในสำหรับโจทย์ข้อนี้บอกการลดราคามาให้เป็นเปอร์เซ็นต์ดังนั้นการที่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ในที่นี้เราต้องหาให้ได้ว่า คิดเป็นกี่บาททีนี้มาหาคำตอบกันนะคะ ในการหาคำตอบแสดงวิธีการทำ อันดับแรกเลยอันนี้ครูจะไม่ใช้วิธีการเทียบนะคะ ก็คือจะใช้วิธีการแสดงคำตอบ ก็คือแสดงการแก้โจทย์ปัญหาทีละบรรทัดโดยไม่ใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ในบรรทัดแรก เขียนจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้คือร้านค้าลดราคากระเป๋าให้ 30% ของราคาที่ติดไว้และบรรทัดที่ 2ร้านค้าเราต้องบอกมาให้นะคะ อันดับแรกเลยเราจะหาว่าร้านค้าลดราคาให้ 30% ของราคาที่ติดไว้นั้นคิดเป็นกี่บาทโดยในบรรทัดที่ 2 เขียนว่าอะไรคะร้านค้าติดราคากระเป๋ามาให้ 2,560 บาท และเราต้องหาว่าให้ได้ว่าร้านค้าลดราคามาให้กี่บาทโดย เขียนจากไหนคะนักเรียนสังเกตก็คือ 30% ของราคาที่ติดไว้นี้ 30% ของราคาที่ติดไว้ถ้าในทางคณิตศาสตร์ถ้าเราแปลจาก ข้อความนี้สามารถที่จะเขียนให้อยู่ในรูปของอะไรคะตัวเลขได้อย่างไรเอ่ย 30% เรารู้ว่า 30% สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนจะได้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 100 ก็คือ 30ก็คือ 30% เขียน ให้เป็นเศษส่วนจะได้ 30 ส่วน 100 และ คำว่าของในทางคณิตศาสตร์ก็คือเปรียบเสมือนกับเครื่องหมายคูณนั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็นการคูณและราคาที่ติดไว้ ซึ่งราคาที่ติดไว้คือเท่าไหร่คะ 2,560 บาทนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือเราแปลจากข้อความมาเขียนให้อยู่ในรูปของตัวเลขก็จะได้เป็นแบบนี้ก็คือ 30% จะได้เป็น 30 ส่วน 100ของก็คูณราคาที่ติดไว้คือ 2,560 ทีนี้มาหาคำตอบกันนะคะ หาคำตอบได้อย่างไร ง่ายๆเลยเจอศูนย์บนมีศูนย์บนกับศูนย์ล่างสามารถที่จะตัดกันได้เลยนะคะ ศูนย์ตัวแรกกูตัดตัวนี้ก็คือศูนย์ตัวนี้ ต่อไปยังมีอีกใช่ไหมคะดังนั้น คู่ไหนอีกก็คือบนกับล่างครูตัดตัวนี้ต่อนะคะเดี๋ยวครูใช้สีฟ้าเพื่อที่จะได้มองเห็นชัดเจนนะคะ ต่อไปทีนี้ส่วนข้างล่างเหลือเป็น1แล้วดังนั้นจัดการตัวที่เหลือมาคูณกันก็คือ 3 กับอะไรคะ256มาคูณกันนั่นเองดังนั้นก็จะได้คำตอบเป็น 768 บาทใช่ไหมคะทีนี้ใช่คำตอบในการตอบหรือยังคะข้อนี้ยังไม่ใช่ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือโจทย์ถามว่าผู้ซื้อต้องจ่ายเงินกี่บาทซึ่งก่อนที่เราจะจ่ายเงินเราต้องทราบใช่ไหมคะมาก่อนว่าร้านค้าลดราคาให้เรานั้นคิดเป็นกี่บาทโดยหาลดราคามาได้คือ768ดังนั้นผู้ซื้อต้องจ่ายเงินทีนี้เอาราคาที่ติดไว้ 2,560 มาลบกับที่ลดให้คือ เท่าไหร่คะ อันนี้คุณครูขอแก้นะคะตรงนี้ก็คือไม่ใช่ 1,792 นะคะคือตรงนี้ต้องเป็น 768 บาทนะคะดังนั้น มาดูว่าลบกันแล้วได้คำตอบคือเท่าไหร่คะ 2,560 มาลบกับ 768มาลบกันซิ0ลบ8ลบไม่ได้ยืมจากตัวหน้าคือ6 6ให้ไปเหลือ5จาก0ยืมมากลายเป็น10 10ลบ8เหลือ2 5ลบ6ลบไม่ได้อีกยืมจากตัวหน้า5เหลือ4จาก5กลายเป็น15 15ลบ6เหลือ9ใช่ไหมคะต่อไป4ลบ7ลบไม่ได้อีกยืมจาก2 2เหลือ1จาก4กลายเป็น14 14ลบ7เหลือ7และ1ลบตัวข้างล่างไม่มีนะคะดังนั้นเหลือ1มัน ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ 1,792 นั่นเองนะคะ และต่อไปนะคะมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมอีกหนึ่งนะคะเป็นตัวอย่างที่3ซึ่งโจทย์มีอยู่ว่าร้านค้าติดราคาตู้เย็นไว้ 8,900 บาทนะคะแล้วลดราคาให้ลดราคาให้ 10% ของราคาที่ติด ไว้นะคะผู้ซื้อต้องจ่ายเงินกี่บาทมาดูนะคะว่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไรนะคะ ซึ่งวิธีการคิด ก็คือเราทราบว่าการที่บอกเป็นอะไรคะการที่บอกลดราคามาให้เป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนั้นก็คือหมายความว่าเป็นการบอกส่วนลดเทียบกับราคาที่เป็น100นั่นเองดังนั้นหมายความว่าถ้าติดราคาตู้เย็น100บาท แสดงว่าลดราคาให้10 บาทใช่ไหมคะก็คือแสดงว่าลดราคาให้10 บาทนั่นเองแล้วขายราคาเท่าไหร่เอ่ยแสดงว่าขายราคาแค่100ลบ10ก็คือแสดงว่าขายราคาแค่90 บาทใช่ไหมคะทีนี้ในการหาคำตอบบอกแล้วว่าวิชาคณิตศาสตร์ในการหาคำตอบ สามารถที่จะหาคำตอบได้มากกว่า1วิธีใช่ไหมคะก็คือบางครั้งอาจจะมีมากกว่า1วิธีดังนั้นข้อนี้ อาจจะมีวิธีทำ1และ2มาดูวิธีทำ1ก่อนนะคะซึ่งวิธีทำ1ในที่นี้ก็คือเราจะหาอะไรเอ่ยก็คือครูจะหาโดยใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองซึ่งสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือว่า อะไรคะ ผู้ซื้อต้องจ่ายเงินกี่บาทนั้นก็แสดงว่าเป็นความหมายในทำนองเดียวกันกับคำว่าอะไรคะขายราคาก็คือร้านค้าขายราคาให้กี่บาทกับผู้ซื้อต้องจ่ายเงินก็คือเป็นคำตอบเดียวกันนั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นเราทราบมาว่าถ้าติดราคาตู้เย็น100บาท แสดงว่า เป็นยังไงคะร้านค้าขายราคาให้ แค่90บาทตรงนี้ซึ่งจากที่เราหามาแล้วก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะว่า ขายราคาก็คือ90บาทนั่นเองใช่ไหมคะตรงนี้ก็คือขายราคาแค่90บาทดังนั้นในการเทียบ ขายราคาตรงนี้หรือว่าผู้ซื้อต้องจ่ายเงินก็คือซึ่งเป็นคำตอบเดียวกันดังนั้นในการเทียบก็คือครูจะเทียบโดยใช้อะไรคะ ถ้าติดราคาตู้เย็น100บาทแสดงว่าขายราคาแค่90หรือต่อไปเราเทียบกับ1หน่วยนะคะ1หน่วยในที่นี้ต้องการทราบ1ก็แสดงว่าเอาอะไรคะเอา90ไป หา100ใช่ไหมคะ ทีนี้ต่อไปเทียบกับสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือ ร้านค้าติดราคาตู้เย็น 8,900 บาท 8,900 บาทในที่นี้ก็คือให้เราเอาไปคูณกับเศษส่วนก็จะได้เป็น 8,900 คูณกับ 90 ส่วน 100ทีนี้ก็จะทราบคำตอบนะคะในการหาคำตอบ ง่ายๆเลยมี0 0ข้างล่าง0ข้างบนสามารถที่จะตัดกันได้เลยนะคะตัวนี้ ต่อไป มี0อีกที่สามารถตัดได้ก็คือเป็นคู่ที่2 0ล่างกับ0บนทีนี้ข้างล่างเหลือเป็น1แล้วก็จัดการเอาตัวที่เหลือมาคูณกันคือ89กับ90นั่นเองนะคะซึ่งได้คำตอบคือ 8,010 บาทนะคะดังนั้นสำหรับการหาว่าผู้ซื้อต้องจ่ายเงิน ในการเทียบวิธีทำที่1นี้ครูเขียนเทียบว่าขายราคานั้นก็คือซึ่งมีความหมายเดียวกันกับผู้ซื้อต้องจ่ายเงินนั่นเองนะคะดังนั้น คำตอบคือ 8,010 บาทนั่นเอง และต่อไปมาดูโจทย์เดิมนะคะก็คือเป็นโจทย์เมื่อกี้แต่เป็นวิธีการหาคำตอบวิธีที่2นะคะ ซึ่งจากวิธีทำที่2ให้เราเขียนยังไงคะอันดับแรกเลยให้เขียนจากสิ่งที่โจทย์บอกมาให้ก็คือเป็นการลดราคาที่เป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนั่นเองก็คือแสดงว่าลดราคาให้ 10% ของราคาที่ติดไว้ และในบรรทัดที่2เขียนว่าติดราคาซึ่งติดราคาตู้เย็นไว้ 8,900 บาทนะคะ ดังนั้นจาก บทความข้อความที่บอกว่าลดราคา 10% 10% ในที่นี้ก็คือให้เราเปลี่ยนหรือว่าเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนั่นเองนะคะตรงนี้ลดราคา 10% ก็จะได้เป็น10ส่วน100และคำว่าของเปรียบเสมือนกับเครื่องหมายการคูณนั่นเองเราก็จะเอามาคูณกับราคาที่ติดไว้ซึ่งราคาที่ติดไว้คือเท่าไหร่คะ 8,900 บาทนั่นเองดังนั้นก็หาคำตอบได้เลยก็คือ สรุปง่ายๆนะคะก็คือให้เราเอาเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละที่บอกมาก็คือเปลี่ยนหรือว่าเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนปุ๊บแล้วก็เอาไปคูณกับราคาที่ติดไว้ก็จะได้คำตอบในส่วนของการลดราคานั่นเองนะคะ และหาคำตอบก็จะได้เป็นเจอศูนย์บนกับศูนย์ล่างสามารถที่จะตัดกันได้เลยนะคะศูนย์ล่างมี2ตัวศูนย์บนมี2ตัวดังนั้นตัดได้เลยและเอาตัวที่เหลือมาคูณกัน ก็คือ89คูณกับอะไรคะ89คูณกับ10ดังนั้นคำตอบก็คือ890บาทอันนี้ก็คือเป็นการหาว่าลดราคากี่บาทนะคะ ทีนี้แต่โจทย์ของเราต้องการทราบว่าอะไรคะผู้ซื้อต้องจ่ายเงินกี่บาทดังนั้นให้เรานำมาทำยังไงกันเอ่ย ดังนั้นการที่จะทราบว่าผู้ซื้อต้องจ่ายเงินเราต้องเอาราคาที่ติดไว้นะคะก็คือ 8,900 มาลบกับส่วนที่ลดให้ 890 ก็จะทราบคำตอบว่านะคะว่าผู้ซื้อต้องจ่ายเงินคือ 8,010 บาทนั่นเองนะคะสำหรับข้อนี้ ดังนั้นตอบตอบนะคะ และอันนี้ก็คือทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือถ้าเป็นการหาส่วนลด ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้าเป็นการหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะเวลาเราจะกดในเครื่องคิดเลขกดยังไงเอ่ยก็คือให้เราทำยังไงคะ ให้กดตัวเลขที่เป็นทั้งหมดก็คือ 8,900 แล้วก็คูณด้วยร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ก็คือ 10 นะคะแล้วก็กดเปอร์เซ็นต์คำตอบก็จะแสดงออกมาในเครื่องคิดเลขของเรานะคะ ดังนั้นสำหรับข้อนี้แสดงว่าผู้ซื้อต้องจ่ายเงิน 8,010 บาทนะคะ และเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโจทย์ตัวอย่างก็คือลักษณะของโจทย์ปัญหาที่ให้หาเกี่ยวกับการลด ราคาของสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตามนะคะว่าถ้าสมมติมีการบอกลดราคามาให้เมื่อไหร่ที่บอกมาในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั้นเราสามารถที่จะหาได้นะคะก็คือให้หาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ก็คือเมื่อเทียบกับราคาที่ติดไว้ดังนั้นในการหาไม่ค่อยยากเลยใช่ไหมคะ และในสำหรับในวันนี้คุณครูก็จะขอ จบตัวอย่างไว้เพียง3ตัวอย่างนี้นะคะ ดังนั้น ครูอยากฝากให้นักเรียนนะคะอย่าลืมที่จะทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะและสามารถที่จะศึกษา ตัวอย่างเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนหรือว่าหนังสือทั่วๆไปนะคะที่เกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียนในวันนี้เพื่อเป็นการอะไรคะฝึกทักษะและเพิ่มความเข้าใจให้กับตัวเราเองมากยิ่งขึ้นนะคะ และสำหรับในวันนี้คุณครูก็จะขอจบคลิปการสอนไว้เพียงเท่านี้ และมาเจอใหม่กันต่อในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้วัสสลามค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์